เป็น pied hybrid ฮะเลือด50
ค่ะ
เฉดสีเขาจะเข้มขึ้นครับอูแล้วก็เริ่มอยู่ที่600ครับถ้าเกิดเป็น green ก็500
ค่ะ อันนี้ยังเชื่องไหมคะเนี่ย
เชื่องครับ3ตัวนี้เขาเชื่อง
ค่ะ ค่ะ
starter เนี่ยครับเขาก็จะใช้สีพื้นฐานก่อน
ค่ะ ค่ะ
blue green cobalt dark green อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แจ้งว่ามาจากช่องครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวทางร้านก็จะมีส่วนลดให้ 10%
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ทางโรงเรียนเขาจะแจ้งราคามาว่าคุณลูกค้าอยากได้ประมาณไหนปล่อยสายหรือใส่เชือกนิ่งแบบไหนคอ black อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะสวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะวันนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะวันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้าน Hub and Friends Forpus กันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ส่วนนี้เป็น pied hybrid ฮะเลือด50
ค่ะ
เฉดสีเขาจะเข้มขึ้นครับ เป็นลูกผสม spectacle ครับกับฝั่งแปซิฟิก
อืมสีสวยมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ ไซส์นี้ก็กำลังเชื่องเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับไซส์นี้ป้อน4มื้อครับ
ค่ะป้อนสี่มื้อนะคะไซส์นี้
ใช่
ราคาเขาเป็นไงคะถ้าสีนี้
อย่าง pied ก็สตาร์ทเริ่มต้นที่ 2,000 ครับ คราวนี้ขึ้นอยู่ที่ว่า
ค่ะ
pied มาก pied น้อย
ค่ะ
ข้างล่างนี่แหละครับ
ข้างล่างก็มีหลายสีครับมี fallow
ค่ะ
มี fallow มี dilute ครับมี fallow blue turquoise อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
cobalt fallow เนี้ย fallow blue fallow co พวกนี้ครับ
ราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่คะ
อย่าง blue แล้วก็เริ่มอยู่ที่600ครับถ้าเกิดเป็น green ก็500
ค่ะ รับไปก็เชื่องเลยนะคะไซส์นี้
ใช่ครับไซส์นี้กำลังป้อนกำลังเชื่องครับฝึก
ค่ะป้อนง่ายแล้วนะคะไซส์นี้
ใช้ช้อนป้อนฮะป้อนง่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็น dilute ครับผมแต่เป็น double factor ฮะสีเขาก็ turquoise เขาจะจัด มี dilute turquoise นะครับแล้วก็มีพวก American yellow pied fallow ด้านในเป็น pied fallow ครับใช่
ไซส์นี้เชื่องไหมคะพี่
pied fallow blue turquoise ก็เชื่องฮะไซส์นี้ก็ยังป้อนอยู่3มื้อ
อ๋อป้อนอยู่3 มื้อค่ะ
ใช่
แล้วราคาล่ะคะ
ราคาก็เริ่มต้นที่ 1,500 ครับ
ค่ะ
อย่างนี้ก็สีสไตล์สีลูกกวาดครับ
ค่ะ
pied cobalt turquoise ครับ
ตอนนี้นิยมสีลูกกวาดเหรอครับพี่
ใช่ครับสีลูกกวาด คราวนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าลูกค้าจะชอบ pattern แบบไหน
ค่ะ
pied มาก pied น้อย
นี่นะครับดูสีนะครับสีสวยมากเลยครับ
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะพี่เนี่ย
pied ก็เริ่มต้นตั้งแต่ 2,000 ขึ้นไปครับ
ค่ะก็คือเริ่มต้นที่ 2,000 นะคะ
ครับ
Pied blue turquoise นะคะนี้ค่ะ
ใช่ครับ
อยู่2ตัวนี้เข้าคู่กันหรือว่า
เป็นพี่น้องกันครับ
อ๋อเป็นพี่น้องกัน
ใช่ครับเป็นพี่น้องกัน
นกอายุประมาณเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ประมาณพร้อมทำครับ7 เดือนครับ
ค่ะ
อันนี้นกพร้อมทำแล้ว
อันนี้เราทราบเพศไหมคะพี่
ทราบเพศครับเพศผู้ครับ
ค่ะทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลยเพศผู้
ค่ะเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะถ้า
อย่างตัวนี้อยู่ตัวละ 3,000 ครับ
ตัวละ 3,000
ใช่ตัวละ 3,000
ค่ะ
เป็น Heavy Pied Mauve ครับผม
ค่ะ
อายุประมาณ3 เดือนครับ
Heavy Pied Mauve มันคือหนักยังไงครับพี่
มันเป็นซีรีส์สูงที่สุดของฝั่ง blue ครับผม
ค่ะ
เป็น pied ที่หนัก จริง ๆ ตัวเขาต้องเป็นสีดำฮะ แต่คราวนี้ด้วย pied เขาหนัก ขาวเยอะ ก็เลยเรียก Heavy Pied ครับ
ราคาล่ะคะ
ราคาตัวนี้อยู่ 8,000 ครับ
8,000
ใช่ครับ
นกอายุประมาณเท่าไหร่คะพี่
3 เดือนครับ
เพศผู้หรือเพศเมียคะนี้
ตัวนี้เพศเมียครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ pied blue turquoise ครับ
ค่ะ
เกือบ het
เป็นแก๊งสามตัวนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่เป็นพี่น้องกันครับอันนี้ pied dark green
เอาพี่น้องกัน ค่ะ สามตัวพี่น้องกันหมดเลยนะคะเนี่ยตัวผู้ตัวเมีย
ใช่ครับ มีตัวผู้ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ heavy ตัวนี้หลัง V ครับ
ค่ะ ค่ะ
pied โคเทอร์หลัง V
ค่ะ
ตัวนี้ตัวผู้ครับ
อันนี้ยังเชื่องไหมคะเนี่ย
เชื่องครับสามตัวนี้เขาเชื่อง
ค่ะ ค่ะ อ๋อนก2 เดือน
ใช่
ราคาประมาณเท่าไหร่คะพี่
ราคาเริ่มต้นที่ 4,000 ครับ
ค่ะ เริ่มต้นที่4,000นะคะนี้ ฟอร์พัสปัจจุบันเขามีกี่สีอะคะพี่
โอ้เยอะมากเลยครับ
ค่ะ
ถ้าแยกจริงๆเนี่ยครับ เราก็จะแยกก่อนว่ามีสาย
ค่ะ
pastel สาย dilute
ค่ะ
สาย cinnamon แล้วก็มาเป็นสาย
ค่ะ
pied
ค่ะ เยอะมากเลยใช่ไหมคะนี้
เยอะมากใช่ครับ
แล้วส่วนมากอะคะลูกค้าเขานิยม
ลูกค้านิยมแบบไหนโดย
ค่ะ
starter เนี่ยครับเขาก็จะใช้สีพื้นฐานก่อน
ค่ะ ค่ะ
blue green cobalt dark green อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
พอเขาเลี้ยงถูก เลี้ยงแบบเขาเรียกเลี้ยงชอบแล้วเงี้ยลูกค้าก็จะปรับเริ่มเป็น
อ่ะ
dilute เริ่มเป็นพาสเทลขึ้นมา
ค่ะ
พาสเทลครับ pastel cobalt
ค่ะ
คู่กับ pastel blue ครับ
เขาจับคู่กันเองเหรอครับ
อันนี้เราจับคู่ไว้ให้ลูกค้าครับ
อ๋อ เป็นตัวผู้กับตัวเมีย
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วราคาล่ะคะพี่
ราคาตัวนี้คู่นึงอยู่ 3,000 ครับ
คู่ละ3,000แต่ถ้าแยกซื้อเดี่ยวก็ได้ใช่ไหมคะนี้
แยกได้ครับ บางครั้งลูกค้าขาดตัวผู้ขาดตัวเมียแล้วก็แยกให้เขาได้
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้นกพร้อมทำแล้วฮะนกรุ่น8 เดือน9 เดือนแล้วครับ
ค่ะ เวลาที่เขาออกไข่อะค่ะอันนี้เราต้องไปดูแลอะไรเขาไหมคะ
ปล่อยเขาเลยครับเราอัดแค่อาหารให้เขามีเหลือ
ปล่อยเขาเลยนะคะ ค่ะ
ใช่
แล้วเขาก็จะดูแลลูกเขาเองได้เลยใช่ไหมคะอันนี้ค่ะ
ใช่ครับโดยช่วงแบบเขาเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์นะครับ
ค่ะ
เราควรจะทิ้งแคลเซียมมาให้เขา เขาก็เริ่มสะสมอาหารแคลเซียมอะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ
เพราะมันมีผลต่อการฟัก
ค่ะ
การออกไข่
ค่ะ แล้วอายุประมาณเท่าไหร่เราถึงจะล้วงลูกเขาออกมาได้คะพี่
นกที่จะล้วงออกมาเนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าอยากจะให้เชื่อง
ค่ะ
เราควรจะล้วงนกตั้งแต่ประมาณ 18 วันถึง 20 วัน
18 ถึง 20วันออกมาป้อนใช่ไหมคะ
ออกมาป้อน ใช่ครับ ใช่ คู่นี้ก็เป็น dilute co ครับ
ค่ะ
กับ dilute blue turquoise ครับ
ค่ะ ตัวผู้ตัวเมีย
ใช่ ผู้เมียคู่กันครับ
ค่ะ ค่ะ ขายคู่ละเท่าไหร่คะถ้าสีนี้
ตอนนี้คู่ละ 4,000 ครับ
คู่ละ4,000แต่ถ้าแยกซื้อเดี่ยวก็ได้
แยกซื้อเดี่ยวก็ได้ครับ
ค่ะ นี้ยังเชื่องไหมคะพี่หรือว่าไม่เชื่องแล้ว
อันนี้พร้อมเพาะครับพร้อมผสมพันธุ์
ค่ะ ค่ะ
สำหรับนกที่ร้านนะครับซื้อไปเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยเรารับซื้อลูกนกกลับอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะทางร้านก็จะ
ใช่ทางร้านรับอยู่
ค่ะ
เรารับลูกฟาร์มอยู่ด้วยครับ
ค่ะ ก็ถ้ามีลูกก็เอามาส่งที่ร้านได้
ใช่ครับ
ค่ะ ทางร้านมีส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดไหมคะพี่
รับส่งครับ
ค่ะร้านเปิดทุกวันไหมคะตอนนี้
ทั่วประเทศ เปิดทุกวันครับ
ร้านเปิดทุก
ยกเว้นวันจันทร์ครับวันจันทร์หยุด
ร้านจะหยุดวันจันทร์
เปิดอังคารถึงวันอาทิตย์
ค่ะเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
11 โมงเช้าครับถึง1 ทุ่ม
ค่ะมีเพจหรือว่า Facebook ให้ลูกค้าติดตามไหมคะ
มีครับผมใช้ชื่อ
ค่ะ
Hub and Friends Forpus ภาษาอังกฤษได้เลยครับ
ค่ะเป็นเพจใช่ไหมคะนี่
เป็นเพจใช่ครับ
ค่ะ แล้วเบอร์ติดต่อร้านล่ะคะ
087 ครับ
ค่ะ
455 9259 ครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้อีกทีนึงนะคะท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้
ได้ครับ ตัวนี้เป็น American Yellow ครับผม
ค่ะ
ใช่ตัวด้านในเป็นตัวผู้ครับ Dilute Turquoise
ค่ะ
ส่วนตัวนี้เป็น Pied Blue
ค่ะ
นกฟอร์พับเนี่ยครับต้อง ยังไงครับถึงจะไม่กัดกันนะครับ
นก forpus นะครับเขาเป็นนกหวงถิ่นมาก
ค่ะ
ฉะนั้นเวลาเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์นะครับบางตัวเจริญพันธุ์เร็ว
ค่ะ
เขาก็จะไล่กัดกันเลี้ยงมาพร้อมกันเนี่ยฮะแต่เวลาพอถึงอายุครับ3
ค่ะ
เดือนเนี่ยเราต้องแยกแล้ว
อ๋อต้องแยก
แยกตัวผู้แยกเพศผู้แยกเพศเมีย
ค่ะ
ใช่ครับ เราต้องแยกครับไม่งั้นเขากัดกัน
เขาจะอยู่ด้วยกันได้ต่อเมื่ออายุเท่าไหร่อะคะถึงจะไม่กัดกันถึง
ในการผสมพันธุ์นะครับมันก็ต้องเทียบคู่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
พอนก forpus อะครับถ้าไม่เทียบคู่เนี่ย มีบางครั้งที่เขาอาจจะตีกันได้กัดกันตาย
ค่ะ
เราต้องเทียบคู่ก็คือแยกกรงติดกันเนี้ยครับสัก7 ถึง
ค่ะ
10 วัน
ค่ะ
ดูอาการเขาครับ
ดูว่าเขาจะอยู่ด้วยกันได้ไหมใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นกรง cremino ฮะกับพาสเทล
ค่ะ
ตัวด้านขวาเป็น pastel ครับ pastel blue turquoise ส่วนตัวด้านซ้ายก็เป็น cremino ครับ
ค่ะ นกอายุเท่าไหร่คะนี้
อันนี้นกประมาณ4 เดือนครับ
ค่ะ
ใกล้แล้วฮะอีก2 เดือนก็กลายเป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วครับ
ค่ะ
รังเพาะเราใช้ใหญ่หน่อย
ค่ะ ราคายังไงคะ
creemino ก็อยู่1,800ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนก fallow ครับผม
ค่ะ
เป็น fallow cobalt ครับผม กับ fallow blue turquoise เป็นนกสไตล์ตาแดง
ค่ะ
ลูกค้าบางท่านก็ชอบครับ
อันนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียไหมคะพี่หรือว่า
เป็นผู้เมียครับ
ค่ะ
ใช่
ขายเป็นคู่
เดี่ยวก็ขายครับ
ค่ะ
ใช่
ราคายังไงคะนี้
ราคาอย่าง fallow cobalt ก็อยู่1,500ครับ
ค่ะ
fallow blue turquoise ก็อยู่1,200
ค่ะ นกที่ร้านนะคะ มีราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะพี่
500ครับ
ค่ะต่ำก็คือ 500 ค่ะ
ต่ำสุดคือ500 ใช่ครับผมสูงสุดก็หลักหมื่นครับ
สูงสุด หลักหมื่น
ใช่
ค่ะ หลักหมื่นนี่คือ
พวก heavy pied ครับ
ค่ะ แล้วเชื่องไหมคะ
เชื่องครับ
เชื่องแล้วนะคะถ้าเป็นหลักหมื่นก็คือจะเชื่อง
เชื่อง ใช่ เชื่องปล่อยสายเลย
ค่ะ ค่ะ
คือเชื่องสำหรับที่ร้านเนี่ยเราเป็นปล่อยสายเราจะไม่จูง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่เชื่องสำหรับที่ร้านนะครับ
ค่ะ
เราจะไม่ใส่สายจูง
ค่ะ
ใช่
แล้วถ้าลูกค้ารับไปเขายังเชื่องต่อกับลูกค้า
เราจะมีวิธีสอนนะครับว่าปรับนกยังไงเพราะเวลานกเปลี่ยนมือลูกค้าครับเราต้องสอนเทคนิคการปรับนกก่อน
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ7 ถึง 10 วัน
7 ถึง 10 วัน
ใช่ก็ปล่อยเชือกได้เหมือนเดิม
ค่ะ
ครับ
ฟอพัสนะคะฤดูที่ออกของเขาเยอะๆคือช่วงไหนคะพี่
ปลายฝนครับ
ปลายฝน
ต้นหนาวเยอะ
มีส่วนลดให้กับลูกค้าช่องเราไหมคะ
สำหรับมาจากช่องนะครับครอบครัวโอลินะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอกเราก่อนเลยว่ามาจากช่องโอลินะครับลด 10% ครับ
ค่ะ ค่ะ แจ้งว่ามาจากช่องครอบครัวโอลิพากินพาเที่ยวทางร้านก็จะมีส่วนลดให้ 10%
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ค่ะ ทางร้านก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศ
ได้ครับต่างประเทศเราก็จัดส่ง
ค่ะ อ๋อ ต่างประเทศก็ส่ง
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ การส่งค่าส่ง เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้ให้ สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้
ครับผม อย่างเงี้ยเราส่งเข้าโรงเรียนครับ
ค่ะ
ปึ๊บปล่อยเลย
ส่งเข้าโรงเรียนคือยังไงคะพี่
เรามีโรงเรียนฝึกครับ
อ๋อ
ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อเราได้
หมายถึงว่าใครที่อยากได้เชื่อง
ใช่ใช่ครับก็มาดูนกที่ร้านได้เลือกนกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็เราจัดส่งไปโรงเรียนได้ก็บวกค่าใช้จ่ายในการสอนไป
ค่ะ อ๋อ ราคาตรงนี้ก็คุยกันอีกทีนึง
ใช่ ใช่ครับทางโรงเรียนเขาจะแจ้งราคามาว่าคุณลูกค้าอยากได้ประมาณไหนปล่อยสายหรือใส่เชือกนิ่งแบบไหนคอแบ็กอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ เราก็แจ้งไปว่าเราต้องการแบบไหนแล้วก็มาคุยราคากัน
ใช่ ทางคุณครูก็จะจัดการให้ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
มีโรงเรียนฝึกด้วย
โรงเรียนฝึกเลยเหรอคะค่ะ
มีโรงเรียนครับผมเรามีใช่ครับ
ฝึกนานไหมคะ
แล้วแต่นกครับผมว่าถ้าเกิดนกโตก็ฝึกนานหน่อยถ้านกเล็กเราส่งนกเล็กเงี้ยอย่าง20
ค่ะ
วันไปอย่างเงี้ยมันก็ฝึกเร็วหน่อย
ค่ะ
ใช่
พอจะบอกค่าฝึกเริ่มต้นที่ประมาณได้ไหมคะเนี่ย
ค่าฝึกเริ่มต้นเดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณ3,000 บาทครับ
อ๋อ แล้วเราก็จะได้นกเชื่องใช่ไหมคะตามที่เราอยากได้ว่าเชื่องแบบ
ใช่ปล่อยแบบนี้เลย
เดือน
ไหน
ใช่
หนึ่งนี่เชื่องไหมครับ
ก็แล้วแต่นกด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าแล้วแต่นกครับถ้านกนิ่งๆถ้านกนิ่งๆเดือนหนึ่งก็เชื่องได้
ค่ะ ค่ะ
อย่างมะปรางเนี่ยเขาฝึกประมาณ40
อ่า
วัน
อ๋อ อันนี้ถูกไปโรงเรียนมาแล้ว
ใช่ 40 วัน
อ๋อ มะปางไปโรงเรียนมาแล้วนะคะ เนี่ยได้อะไรมาบ้างคะมะปาง
ก็ปล่อยได้เลยครับ
เอาปล่อยได้เลย
เกาะตัวเนี่ยไปออกไปข้างนอกได้เลยไปไหนก็ได้ไม่หนี
ค่ะ อันนี้ลูกค้าจองไว้แล้ว
ใช่ครับลูกค้าจองไว้แล้ว
แล้วก็ส่งไปโรงเรียนฝึกนะคะแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะมารับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ คลิปนี้เราก็พาชมนกฟอพัสกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย